ตุยๆเลยพี่น้องเบิ่ง ใส่ผักขาใส่ผักอีตู่พี่น้องเบิ่ง โอ้โหคนให้เข้ากันเลย แกงกระทะแบบว่าใหญ่ๆเลย จ้ะเหนียวตุยๆหอม โอ้โห เออไอ้เบิ่งพี่น้องเห็นไหม สวัสดีจ้า ช่อง นู๋เอ๋ Channel วันนี้จะพามากินแกงหน่อไม้สดจ้าพี่น้อง เบิ่งน้ำพี่น้องแบบอู้แข็งมากเลยจ้า เอจะใส่ทั้งข้าวเบียร์ใส่ทั้งข้าวคั่วเลยจ้า นี่จ้ากินกับข้าวเหนียว พี่น้องเอจะใส่อั่นเนื้อหมูเพิ่มเนื้อหมูลงไปนำจ้าเอจะใส่เนื้อหมูใส่ไอ้ฟักทองลงไปนำจ้าพี่น้อง หอมผักขาหอมใบผักอีตู่พี่น้อง แล้วก็นัวพี่น้องนัวแข็งมากเลยจ้าพี่น้องจ๋าเบิ่งอู้ยน้ำแบบสุดยอด มาเลยจ้าพี่น้องจ๋า คุ้ยเลยพี่น้อง คุ้ยคำใหญ่ๆเลย โอ้ย แซ่บอีหลีพี่น้อง คิดอยากมาหลายมื้อแล้ว เอไปย่างตลาดไอ้เจอหน่อไม้สดพี่น้อง ก็เลยซื้อมาโลนึง กะโลละหกสิบบาทแหละ ก็ได้ประมาณห้าหน่อ ห้าหน่อน้อยๆจ้าพี่น้องจ๋า เอกะมันก็บ่ได้น้อยคักดอก มันก็พอปานกลางอะเนาะ พอได้แกงได้อะจ้ะ เอเนี่ยเอก็สิเฮ็ดประมาณสามหน่อ มาแกงสามหน่อ เอาไปต้มอันสองหน่อ ต้มไว้กินกับแจ่วกะปิมื้อแลง น่ะมักอันแกงหน่อไม้สดแหม หน่อไม้ถุงเอบ่ค่อยมักอะพี่น้อง มันบ่รู้ว่าเอว่ามันแกงบ่แซ่บแหม หน่อไม้ถุงที่เราแบบเก็บเก็บไว้อะเนาะ แต่หน่อไม้สดอะมันมันแกงแซ่บพี่น้อง เอาแบบว่าหั่นหั่นแม่นบ่ เราก็เอาไปคั่วใส่น้ำเปล่าแบบคั่วเอาความขมออก คั่วให้มันอ่อนน่ะจ้ะพี่น้อง คือบ่ต้องแบบว่าเอาความขมออกเบิดเดะ คือว่าให้เหลือความขมนิดนิดมันจะแซ่บ ยานางคือกัน เฮาก็คั้นแบบว่าข้นๆเลยพี่น้อง น้ำยานางนี่เอสิคั้นแบบข้นๆเลยจ้ะพี่น้อง ก็บ่ต้องใส่หลายปานใด เอบ่มักแบบว่าเฮ็ดเป็นน้ำแบบซดเลยอะ เอบ่มักเลยแกงแกงหน่อไม้เอบ่มัก เอจะมักแบบน้ำจั่งซี้ล่ะพี่น้อง น้ำแข้นๆจั่งซี้มันนัวแบบสุดยอดเลย หน่อไม้เนาะกินกับข้าวเหนียวนี่โอ้เอาหยังมาแลกก็บ่ยอมพี่น้อง เมนูอีสานบ้านเฮาอ้วนก็ยอมเด้พี่น้อง ตอนแรกว่าจะกินข้าวเจ้าเอ้ยบ่เข้ากันบ่เข้ากันบ่หุงข้าวเจ้าจ้านึ่งข้าวเหนียว เพราะว่ามาข้าวเหนียวไว้เพื่อตำข้าวเบียร์ ความนัวพี่น้อง ไอ้สูตรเอเด้อพี่น้องเอจะบอกเอใส่คนอร์ลงไปนำก้อนหนึ่งนี่ล่ะสูตรเอความนัว มันนัวทั้งคนอร์นัวทั้งน้ำปลาร้าพี่น้องสุดยอดเลยพี่น้อง อิ่มแล้วจ้า อย่าท้ายนี้คลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยเด้อจ้า สวัสดีจ้า